ผลงานของท่านพุทธทาสห้าเล่มสุดยอดแล้วตรงนี้ คัดเลือกมาที่เป็นพุทธวจนะล้วน ท่านพุทธทาสเห็นปัญหาตรงนี้แล้วการเข้าไปศึกษานะพระไตรปิฎกเนี่ยบางทีเราติดอรรถกถานะติดคำของคนที่แต่งขึ้นใหม่เพิ่มเติมคำของสาวกอะไรต่ออะไรกว่าจะเข้าไปเจอคำพุทธเจ้าโอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญหลับพอดีเปิดไปเปิดมาหลับนะมันเยอะมากเพราะฉะนั้นท่านพุทธทาสลงทุน ยี่สิบสองปีนะในการจัดทำหนังสือห้าเล่มนี้ ท่านกับทีมงานพยายามทำรวบรวมรวบรวมถ้อยคำของพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น เพราะนั้นประเด็นแรกที่ท่านต้องรีบทำก่อนคือเรื่องอะไรเพราะมันเยอะถ้อยคำเยอะ ประเด็นแรกที่ท่านต้องรีบทำก่อนคือเรื่องอริยสัจสี่ เพราะนั้นพุทธเจ้าท่านพุทธทาสก็รวบรวมถ้อยคำของพุทธเจ้าที่ เทศบอกสอนเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสี่ตลอดทั้งชีวิตไว้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตรัสรู้จนทั้งปรินิพพานพุทธเจ้าพูดเกี่ยวกับอริยสัจสี่ตรงไหน เอามาให้หมดเอามาให้หมดรวบรวมได้สองเล่มใหญ่คือหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นและหนังสืออริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย แล้วก็บอกที่มาที่ไปไว้เสร็จเราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ อาตมาก็ว่าห้าเล่มนี่เหลือเฟือแล้วเรารู้แล้วว่าผู้เจ้าเทศทั้งชีวิตเนี่ยผู้เจ้ามีธรรมะอะไรบ้างเราจะรู้กรอบ รู้กรอบในการศึกษา มรรควิธีเราจะกว้างขวางนะมรรควิธีจะไม่แคบ แล้วเราจะ <coughs> รู้ความแคบของระดับสาวกสาวกบอกอ้าต้องอย่างนี้เท่านั้นนะต้องอย่างนี้เท่านั้นต้องอย่างนี้เท่านั้น ไม่ใช่ สิ่งที่อาตมาเจอมากเช่น พระเพื่อนกันเนี่ย ก็อ้าวอ่านของครูบาอาจารย์มาครูบาอาจารย์บอกเอ๊ะต้องทำฌานสี่ให้ได้ จิตมันถึงจะเปลี่ยนแปลงถึงจะเป็นวิปัสสนาได้โอ้ท่านก็เร่งทำฌานสี่ให้ได้นะเดินจงกรมนั่งสมาธิ อยู่ด้วยกันสามองค์เนี่ย ท่านอดอาหารหนึ่งเดือน ไม่ฉันอาหารเลย ฉันแต่น้ำปานะ น้ำปานะตอนเย็นวันละสองกล่องพอ อาหารมื้อหลักไม่ฉัน น้ำหนักลดไปสิบกว่ากิโลเอ๊ะก็อยู่ได้นะคนเราไม่กินอาหารเลย ไปเดินไปเจอข้างกุฏิก็เดินจงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิตลอด ผ่านไปหนึ่งเดือนอาจารย์ครับได้ไหมไม่ได้ว่ะ <laughs> มันไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่ถามว่า ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานท่านได้ไหม ท่านก็ได้ฌานหนึ่งสองสามท่านได้ แต่เมื่อท่านไปยึดในความเห็นว่าต้องสี่เท่านั้นนะจิตถึงจะเปลี่ยนแปลงถึงจะเป็นวิปัสสนาญาณได้ มันก็เลยทำให้มันปิดกั้นในการที่ท่านจะเข้าไปเห็น ไตรลักษณ์เห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า ในองค์ฌานต้นๆซึ่งผู้เจ้าบอกว่าไง พอเรามาดูที่ผู้เจ้าตรัสผู้เจ้าบอกว่าเรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างตติยฌานบ้างจตุตฌานบ้างอากาสานัญจายตนะบ้าง วิญญาณัญจายตนะบ้างอากินจัญญายตนะบ้างเนวสัญญานาสัญญายตนะบ้างนะสัญญาเวทิตนุทุกระดับของสมาธิได้หมด สัญญาสมาบัติมีประมาณเท่าใดอัญญาปฏิเวทการแทงตลอดซึ่งอรหัตผลก็มีประมาณเท่านั้น นั้นสมาธิทุกขั้นตอนเนี่ยใช้เป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด นี่คือกรอบที่กว้างทำให้การภาวนาของเราเนี่ยง่ายขึ้น พระเจ้ามั่วหรือเปล่าไม่ได้มั่ว นะอธิบายพร้อมทั้งยกอุปมาอุปไมยตัวอย่างนะอย่างละเอียด ท่านบอกเมื่อถึงปฐมฌานเป็นยังไงปฐมฌานเป็นยังไง ปฐมฌานก็คือขณะจิตนั้นเนี่ยหนึ่ง ไม่มีอกุศลอกุศลคืออะไรความคิดในทางกามทางปฏิบัติทางเบียดเบียนสามความคิดนี้ไม่มี นี่เป็นปฐมฌานแล้วเครื่องวัดอันที่สองอะไรพุทธเจ้าบอกเสียงมันเป็นเสี้ยนหนามต่อฌานหนึ่งเพราะนั้นถ้าเราไม่รำคาญเสียงเป็นปฐมฌานละอย่างที่สามวาจาดับอย่างที่สี่เครื่องตรวจสอบนิวรณ์ห้าไม่มี นี่เครื่องตรวจสอบพุทธเจ้าเป็นมาตรฐานเลยถามว่ามีครูบาอาจารย์ที่พูดเป็นมาตรฐานขนาดนี้ไหมไม่มีนี่คือความเลิศสัมมาสัมพุทธะ เราจะได้ความละเอียดลึกซึ้งในระดับของสมาธิแล้วเราเอาไปตรวจสอบสิเวลาเรานั่งสมาธิภาวนา นะเราก็พยายามดูสังเกต บางคนภาวนามาห้าปีสิบปีบอกว่าเอ๊ะการภาวนาผมไม่ก้าวหน้าเลย บอกว่าโยมมีเครื่องวัดความก้าวหน้าถูกหรือยัง มีเครื่องวัดความก้าวหน้าที่ไม่ใช่มาตรฐานที่พระเจ้าบอก นะเลยวัด วัดผิดวัดสอบตัวเองผิดอีกต่างหากเดี๋ยวเครื่องวัดความก้าวหน้าเดี๋ยวบอกทีหลังมาดูตรงนี้ อ่ะปฐมฌานนะจิตไม่มีอกุศลแล้วทำอย่างไรต่อไปผู้เจ้าบอกว่าผู้นั้นเนี่ยตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในองค์ฌานนั้นๆนะเมื่อตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในองค์ฌานนั้นๆมากพอก็สามารถน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ เพราะนั้นภายใต้ปฐมฌานก็สามารถเป็นบาทฐานในการเข้าวิมุตติได้ทั้งหมด ทุติยฌานก็บอกเหมือนกันตติยฌานก็บอกเหมือนกันจตุตถฌานบอกเหมือนกัน อุปมาอย่างไรผู้เจ้าบอกอุปมาเปรียบเหมือนนายขมังธนูที่ซ้อมยิงหุ่นฟาง ก็ซ้อมยิงไปเรื่อยๆซ้อมยิงไปเรื่อยคือซ้อมเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับมีอะไรเกิดบ้างดับบ้าง นะในความสงบระดับนั้นๆต่อไปก็จะเป็นนายขมังธนูที่ยิงไกลยิงแม่นยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ทำลายกองอวิชชาได้ เพราะนี่นี่นี่คือมรรควิธีที่กว้างขวาง เราอาจจะได้เคยได้ยินคำพูดที่ว่าเออเนี่ยถ้าเข้าความสงบระดับนี้แล้วมันจะพิจารณาไม่ได้ต้องลดระดับลงมาแล้วถึงจะพิจารณาอะไรต่ออะไร แต่ถามว่าเวลาผู้เจ้าแนะนำผู้เจ้าแนะนำอย่างนั้นไหม ไม่ได้แนะนำอย่างนั้น ผู้เจ้าจะ ไม่พยายามที่จะ ทำให้ความชำนาญเดิมของบุคคลนั้นเนี่ยเสียหายไป พยายามจะต่อยอดคนนี้ทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมต่อยอดไปเป็นยังไงถ้าคนคนนั้นเนี่ยไม่ประพฤติปฏิบัติผิดนอกแนวทางอริยมรรคมีองค์แปด ผู้เจ้าก็จะไม่ไม่ต้องแก้ไขมรรควิธีเดิมของคนคนนั้นเช่นถ้าเขาได้อรูปฌาน หรือว่า สมาบัติในขั้นอรูป คนคนนั้นจะทำอย่างไรต่อไป จะหลุดพ้นอย่างไรผู้เจ้าก็บอกว่าให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ใน องค์สมาบัตินั้น ก็จะน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุได้ เราอาจจะเคยทราบว่าเอ๊ะ พวกอรูปทั้งหลายเนี่ยอากาสานัญจายตนะวิญญาณจายตนะมันเข้ามรรคผลนิพพานไม่ได้ นะแต่พระเจ้าบอกวิธีที่จะเข้ามรรคผลได้ให้พวกฤาษีโยคีแต่ก่อนมันไม่รู้ไงมันก็อยู่แค่นั้น แต่พระเจ้าเนี่ยท่านรู้วิธีเข้ามรรคผลนิพพานด้วยการอาศัยสมาธิในระดับนั้น นะท่านก็จะบอกเอาไว้ ในระดับรูปนะความสงบสมาบัติในระดับรูปหนึ่งสองสามสี่ เข้าได้อย่างไรก็นี่ตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าแต่พอขึ้นอรูปรูปไม่มีเหลือขันธ์ทั้งสี่ยังทำงานครบให้เห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งสี่ในองค์สมาบัตินั้นๆหรือเห็นตัวองค์สมาธินั้นเกิดดับเอง นั่นก็คือตัวของเนวสัญญานาสัญญายตนะกับสัญญาเวทิตนิโรธเพราะว่าดับรูปไปได้แล้ว ดับเวทนาได้ดับสัญญาได้ดับสามขันธ์ เหลืออีกสองขันธ์ทำงานกันอยู่ นะไม่เห็นอะไรเกิดดับแล้วนอกจากต้องเห็นตัวเองเกิดดับ และสองขันธ์นี่มันต้องเกาะกันมันต้องทำงานกันนะสองตัวเนี่ยสองตัวนี้มันต้องทำงานเกาะกันมันแยกกันไม่ได้เพราะอะไรผู้เจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นในขณะที่เหลือสองขันธ์ วิญญาณจะต้องจับกับสังขารนะจับกับสังขารอยู่ จับกับสังขาร โดยรู้อะไรรู้ว่าตัวเองเป็นตัวเองแค่นั้นเองไม่ได้ปรุงอะไรเลยแต่รู้สึกว่าตัวเป็นตัวแค่นั้นเอง แค่นี้เป็นการปรุงแต่งแล้ว ผู้เจ้าบอกว่าสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณปรุงแต่งให้วิญญาณเป็นตัวตัววิญญาณเป็นความรู้สึกตรงนั้นก็ได้ นั้นเมื่อเหลืออีกสองขันธ์ตรงนี้ไม่เห็นอะไรเกิดดับจะทำยังไงผู้เจ้าบอกชายีภิกษุผู้นั้นก็ เข้าสมาบัติออกสมาบัติเข้าสมาบัติออกสมาบัติแล้วจะกล่าวอะไรเป็นอะไรได้เองโดยชอบ นั่นก็คือผู้นั้นเนี่ย <coughs> ต้องเห็นการเกิดดับของตัวเองนั่นเองแล้วเห็นว่าตัวเองก็ตัวจิตเองเนี่ยนะวิญญาณขันธ์ตรงนี้ก็เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนจริง นี่คือลักษณะ วิธีในการเข้าวิมุตติมรรคผลนิพพานที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงอธิบายเอาไว้นะนั้นเราต้องเข้าไป <coughs> ทำความรู้ความกระจ่างในตรงนี้เราจะได้ได้อรรถได้ทำได้ความลึกซึ้งอีกมากมาย มรรควิธีหลายๆอย่างนะเป็นมรรควิธีสำหรับใช้พิจารณาของสมมุติในทางโลก สายปฏิจจสมุปบาทก็ตามอริยสัจสี่ก็ตาม เป็นการอธิบายความจริงของโลก เป็นการอธิบายความจริงของเนี่ยอย่างเช่นแก้วน้ำใบนี้ นะมันมีการเกิดขึ้นมีการตั้งอยู่และมีการดับไป อริยสัจสี่เนี่ยนะ เป็นการอธิบายสัจจะคือความจริงของของสมมุติว่าของสมมุติเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรนะของสมมุติมันมีคุณสมบัติคือมันมีการเกิดปรากฏ นะพุทธเจ้าเรียกว่าอุปปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏ และของสมมุติมีการเสื่อมและการดับปรากฏเรียกว่าวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏ เพราะนั้นตัวอริยสัจสี่คือตัวความจริงของของสมมุติ ภูเขาต้นไม้ลำธารห้องประชุมนี้รถยนต์คนสัตว์สิ่งของทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมด นั้นเวลาเราเข้าไปสังเกตไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ตาม ให้สังเกตในกรอบว่าเกิดไหมดับไหมเกิดไหมดับไหมเกิดไหมดับไหมแค่นี้นะตีกรอบอยู่ในเรื่องของอริยสัจสี่ความจริงของโลกแค่นี้นะ สายปฏิจจสมุปบาทก็เหมือนกัน สายปฏิจจสมุปบาทเป็นการอธิบายอริยสัจสี่โดยละเอียดที่ลงรายละเอียดเกี่ยวเรื่องสมุทัยเหตุเกิดและนิโรธความดับว่าเกิดอย่างไรและดับอย่างไรโดยละเอียดเช่นว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปไล่มาถึงนะชาติชรามรณะ นะนี่เป็นสายเกิดแล้วก็สายดับเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณไล่มาจนกระทั่งชาติชรามรณะดับความตายดับ ไม่มีความตายต่อไป เพราะนั้นตัวปฏิจจสมุปบาทตัวอริยสัจสี่เป็นการอธิบายของสมมุติ แต่ถามว่าเมื่อ เมื่อถึง วิมุตติแล้วเอาเรื่องเหล่านี้ไปพิจารณาไหมไม่เอาเรื่องเหล่านี้ไปพิจารณาแล้ว ธรรมะทั้งหลายเปรียบเหมือนเรือแพที่พระเจ้าบอกว่าใช้ในการข้ามฝั่งเท่านั้นเมื่อถึงฝั่งแล้วก็ภิกษุเธอจะแบกเรือแบกแพทูลขึ้นหัวแบกขึ้นบ่าไปด้วยไหมบอกไม่แล้วเอาทำไงก็เอาวางไว้ที่ท่าน้ำตรงนั้นเหมือนกันธรรมะทั้งหมดของพระเจ้าก็โยนทิ้งนะเปลือยกาวไปยายถึงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมโยนทิ้งหมด แต่มรรควิธีการละความเพลิน หรือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะนี่อย่างที่สองและปฏิปทา นะเพิกถอนความมั่นหมายในสิ่งทั้งปวงนะสามมรรควิธีนี้นำไปพิจารณายันนิพพาน เพราะเมื่อพระอรหันต์ขีณาสพผู้นั้นถึงนิพพานแล้ว พระอรหันต์ขีณาสพผู้นั้นย่อมไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมายโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานของเราไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน ตัวตัวที่บอกว่าไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานโดยความเป็นนิพพานไม่สำคัญมั่นหมายในนิพพานอันนี้เป็นปฏิปทาเพิกถอนความมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง ส่วนคำว่า ไม่เห็นไม่สำคัญมั่นหมายว่านิพพานเป็นของเรา อันนี้เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ แล้วพระอรหันต์ผู้นั้นไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพานก็เอามรรควิธีการละความเพลินเนี่ยไป ละความเพลินละความพอใจในนิพพานด้วย ตรงนี้จึงเป็นปฏิปทาที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะก็จึง อยากนำมาให้พวกเราเนี่ยได้ทราบด้วยนะ